พระปรีชาออกธุดงค์ล้างบางบาป อาถรรพ์หมู่บ้านปอบกินคน ตอนจบ แสงอรุณเริ่มสาดส่องผ่านยอดไม้ทำให้ความมืดมิดของป่าค่อยๆจางหายไป แต่ยังมีเสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านยอดไม้ราวกับเสียงครวญครางของวิญญาณที่ไม่อาจไปผุดไปเกิด จ๋องและนักพรตประคองร่างของพระปรีชาที่อ่อนแรงออกจากซากปรักหักพังของศาลเจ้าโบราณ ความหวังอันริบหรี่ยังคงเหลืออยู่ในดวงตาของทั้งสอง พวกเขารู้ดีว่าต้องรีบพาพระปรีชาไปรักษาโดยเร็วที่สุด ขณะที่เดินทางมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านที่นักพรตกล่าวถึง จ๋องสังเกตเห็นว่าลมหายใจของพระปรีชาเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆ ความกังวล เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเขา หลวงพี่จะรอดใช่ไหมครับ เราต้องรีบไปให้ถึงหมู่บ้านให้เร็วที่สุด นักพรตพยักหน้าแต่ไม่ได้ตอบอะไร เขาเองก็ไม่แน่ใจในชะตากรรมของพระปรีชา ทั้งสองเร่งฝีเท้า พยายามเดินทางให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่แล้วจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ประหลาด หมอกหนาทึบสีดำเริ่มก่อตัวขึ้นรอบๆ มันไม่ใช่หมอกธรรมดา แต่เป็นหมอกที่ดูเหมือนจะมีชีวิตและเคลื่อนไหวได้ จ๋องรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง เสียงกระซิบแผ่วเบา ดังแว่วมาตามสายลม ราวกับว่ามีใครกำลังเรียกพวกเขา ทันใดนั้น เงาร่างของวิญญาณดวงหนึ่งปรากฏขึ้นตรงหน้า ใบหน้าของวิญญาณนั้นซีดเผือด ดวงตาลึกโบจ้องมองมาที่พวกเขาอย่างน่าสะพรึงกลัว ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย จ๋องสะดุ้งถอยหลัง หัวใจเต้นระรัว แต่นักพรตรีบยกมือขึ้นทำท่าห้าม อย่าสนใจ นี่เป็นเพียงภาพลวงตา เราต้องรีบไปให้พ้นจากที่นี่ พวกเขา พยายามเดินหนี แต่ยิ่งเดินไกล หมอกก็ยิ่งหนาขึ้น เสียงกรีดร้องและเสียงหัวเราะอันน่าสยดสยองดังขึ้นรอบด้าน ภาพลวงตาของวิญญาณร้ายปรากฏขึ้นมากมาย บ้างก็เป็นร่างของชาวบ้านที่ถูกทรมาน บ้างก็เป็นปีศาจร้าย จ๋องรู้สึกว่าร่างของพระปรีชาเริ่มสั่นเทา ดวงตาของท่านลืมขึ้นช้าๆ แต่แววตากลับว่างเปล่าเหมือนกำลังจ้องมองบางสิ่งที่อยู่ไกลออกไป อาตมาได้ยินเสียงพวกเขา เสียงร้องของผู้ทุกข์ทรมาน เราต้องช่วยพวกเขา นักพรตและจ๋องมองหน้ากันด้วยความกังวล พวกเขารู้ดีว่าสภาพของพระปรีชาไม่พร้อมที่จะช่วยเหลือใคร แต่ก็เข้าใจถึงความเมตตาของท่านที่มีต่อสรรพสัตว์ ขณะที่กำลังลังเลว่าจะทำอย่างไรดี ก็มีเสียงกรีดร้องอันน่าสะพรึงกลัวดังขึ้นมา พร้อมกับลมพายุที่พัดกระหน่ำ เงาร่างดำทะมึนขนาดมหึมาปรากฏขึ้นเบื้องหน้า มันมีตาสีแดงก่ำและปากกว้าง เต็มไปด้วยฟันที่แหลมคม
เจ้ามนุษย์เอ๋ย บังอาจเข้ามาในดินแดนของข้า จงมอบร่างของพระรูปนั้นให้กับข้า แล้วข้า จะไว้ชีวิตพวกเจ้า
จ๋องจับร่างของพระปรีชาเอาไว้แน่น ความกลัวทำให้เขาแทบขยับเขยื้อนไม่ได้ แต่นักพรต กลับยืนหยัดอย่างองอาจ ไอ้ผีร้ายใจบาป แกไม่มีสิทธิ์แตะต้องพระผู้ทรงศีล นักพรตเริ่มท่องคาถา แสงสีทองอ่อนๆ เริ่มแผ่ออกมาจากร่างของเขา ช่วยให้มองเห็นทางเดินได้อย่างชัดเจนขึ้น ผีปีศาจร้ายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด มันพยายามโจมตีพวกเขา แต่ก็ไม่สามารถฝ่าแสงสว่างเข้ามาได้ ในขณะนั้นเอง พระปรีชาก็ลืมตาขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แววตาของท่านเต็มไปด้วยความเมตตาและพลังอันยิ่งใหญ่ ดวงวิญญาณผู้หลงผิดเอ๋ย จงพ้นจากความทุกข์ทรมานและไปสู่สุคติเถิด เสียงสวดมนต์อันทรงพลังของพระปรีชาดังก้องไปทั่วป่า แสงสว่างสีทองพุ่งออกมาจากร่างของท่าน กวาดล้างความมืดและหมอกพิษให้สลายไป ผีปีศาจร้ายกรีดร้องอย่างทุกข์ทรมาน ก่อนจะค่อยๆสลายไปกับอากาศ เมื่อความมืดจางหาย พวกเขาก็พบว่าตัวเองยืนอยู่ที่ชายป่า มองเห็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ไม่ไกล แต่หมู่บ้านนี้ดูแปลกตา บ้านเรือนสร้างด้วยไม้และหินในรูปแบบโบราณ บ้านเรือนทุกหลังดูมีชีวิตชีวา แต่กลับไม่เห็นผู้คนเดินไปมา มีเพียงความเงียบสงบที่แผ่คลุมไปทั่ว ขณะที่พวกเขากำลังลังเลว่าจะเข้าไปในหมู่บ้านดีหรือไม่ ชายชราคนหนึ่ง ก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า มือถือโคมไฟเล็กๆที่ส่องแสงสว่างนวลตา มาทางนี้ลูกหลานเอ๋ย ข้าจะพาพวกเจ้าไปยังที่ปลอดภัย ด้วยความจำเป็น พวกเขาจึงตัดสินใจเดินตามชายชราไป ซึ่งพาพวกเขาไปยังบ้านหลังใหญ่กลางหมู่บ้าน เมื่อเข้าไปข้างในก็พบกับชายชราอีกคน ที่กำลังผสมยาอยู่ในหม้อใบใหญ่ เขาหันมามองพระปรีชา นักพรตและจ๋องด้วยดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยปัญญา ให้พระท่านนอนลงตรงนี้ ข้าจะช่วยรักษาท่าน ขณะที่ชายชรากำลังรักษาพระปรีชา จ๋องก็สังเกตเห็นบางอย่างแปลกๆ เขาเริ่มตระหนักว่าที่นี่อาจไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดา แต่เป็นหมู่บ้านของวิญญาณ เพราะร่างของทั้งสองคนนั้นบางทีก็โปร่งแสง พระรูปนี้มีบุญญาธิการมาก ท่านได้ช่วยปลดปล่อยวิญญาณมากมายจากความทุกข์ทรมาน แม้แต่ในยามที่ท่านอ่อนแอที่สุด ท่านหมายความว่าอย่างไรเหรอ ในระหว่างที่พระรูปนี้สลบไป จิตของท่านได้ท่องไปในภพภูมิต่างๆ ท่านได้พบกับวิญญาณที่ติดอยู่ในความทุกข์ทรมาน และได้ช่วยปลดปล่อยพวกเขาด้วยความเมตตา รวมถึงวิญญาณที่ยังติดค้างอยู่ในหมู่บ้านผีปอบด้วย ขณะที่ชายชรากำลังอธิบาย จู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องดังมาจากนอกบ้าน เสียงนั้นฟังดูเจ็บปวดและทรมาน ราวกับเป็นเสียงร้องของวิญญาณที่ติดอยู่ในความทุกข์นับพันปี จ๋องรู้สึกขนลุกซู่ เขามองไปนอกหน้าต่าง และเห็นเงาร่างของวิญญาณหลายตน ลอยวนเวียนอยู่รอบบ้าน พวกเขาต้องการความช่วยเหลือ พวกเขารู้ว่าพระรูปนี้สามารถช่วยพวกเขาได้ พระปรีชาลืมตาขึ้นช้าๆ สีหน้าของท่านดูสงบนิ่ง แต่แฝงไว้ด้วยความห่วงใย อาตมาต้องช่วยพวกเขา แต่พลังของอาตมายังไม่เพียงพอ มีวิธีหนึ่ง แต่มันอันตรายมาก ท่านต้องเข้าสู่มิติแห่งความตาย เพื่อช่วยเหลือวิญญาณเหล่านั้นโดยตรง แต่หากท่านไม่สามารถกลับมาได้ภายใน3 วัน จิตของท่านอาจจะติดอยู่ในนั้นตลอดกาล จ๋องและนักพรตตกใจ พวกเขาพยายามห้ามพระปรีชา แต่ท่านกลับยิ้มอย่างอ่อนโยน บางครั้งพลังของจิตใจนั้นแข็งแกร่งกว่าร่างกายมากนัก อาตมาต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ ชายชราทั้งสองเริ่มเตรียมพิธีกรรม วาดอักขระโบราณลงพื้นดิน และจุดธูปเทียนกลิ่นหอมของสมุนไพรลอยอวนไปทั่วห้อง เสียงสวดมนต์ของชายชราดังขึ้น แสงสีฟ้าอ่อนๆเริ่มแผ่ออกมาจากอักขระบนพื้น ล้อมรอบร่างของพระปรีชา ขณะที่พิธีกรรมดำเนินไป จู่ๆก็มีลมพายุพัดกระหน่ำ ประตูและหน้าต่างเปิดออก วิญญาณร้ายลอยพุ่งเข้ามาในบ้าน พวกมันกรีดร้องและพยายามขัดขวางพิธีกรรม จ่องและนักพรตพยายามปกป้องพระปรีชา แต่พวกเขาก็แทบต้านทานพลังของวิญญาณเหล่านั้นไม่ไหว ท่ามกลางความวุ่นวาย พระปรีชาลุกขึ้น ท่านยกมือขึ้นและเปล่งเสียงสวดมนต์อันทรงพลัง แสงสว่างสีทองพุ่งออกมาจากร่างของท่าน กวาดล้างวิญญาณร้ายให้สลายไป แต่การใช้พลังครั้งนี้ทำให้ร่างของท่านอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัด จ๋อง นักพรต อาตมาฝากร่างไว้กับพวกเจ้าด้วย อาตมาจะกลับมาให้เร็วที่สุด ร่างของพระปรีชาค่อยๆจางหายไปท่ามกลางแสงสีฟ้า จิตของท่านล่องลอยออกจากหมู่บ้านวิญญาณ ผ่านป่าอาถรรพ์มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านผีปอบ ท่านรู้สึกถึงพลังงานด้านมืดที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในหมู่บ้านนั้น แม้ว่าคำสาปจะถูกทำลายไปแล้วก็ตาม เมื่อมาถึงหมู่บ้านปอบ พระปรีชาพบกับภาพอันน่าสะเทือนใจ วิญญาณของผู้ที่เคยเป็นปอบ และเหยื่อของปอบยังคงวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน พวกเขาทั้งหมดล้วนติดอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์ ไม่สามารถหลุดพ้นไปได้ พระปรีชาเริ่มใช้พลังจิตของท่านเพื่อช่วยเหลือวิญญาณเหล่านั้น แต่งานนี้ยากกว่าที่ท่านคิด วิญญาณบางดวงไม่ยอมปล่อยวางความแค้น บางดวงยังคงยึดติดกับความทุกข์ของตัวเอง ท่านต้องใช้ทั้งปัญญาและเมตตาในการโน้มน้าวจิตใจของพวกเขา ขณะที่พระปรีชากำลังช่วยเหลือวิญญาณ ท่านรู้สึกถึงพลังงานชั่วร้ายที่กำลังก่อตัวขึ้น มันเป็นพลังงานของปอบตนสุดท้ายที่ยังไม่ยอมไปผุดไปเกิด มันรวบรวมพลังของวิญญาณร้ายทั้งหมดเพื่อต่อต้านพระปรีชา
เจ้าคิดว่าเจ้าจะชนะข้าได้สินะ เป็นแค่พระคิดว่าข้าน่ะจะกลัวหรือไง ข้าคือความชั่วร้ายที่สั่งสมมานับพันปี
พระปรีชาต้องสู้กับปอบร้ายด้วยพลังจิตอันแก่กล้า การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดทำให้หมู่บ้านสั่นสะเทือน วิญญาณทั้งหลายต่างหวาดกลัวและหลบซ่อนตัว ในขณะเดียวกันที่หมู่บ้านวิญญาณ จ๋องและนักพรตกำลังเฝ้าระวังร่างของพระปรีชาอย่างใกล้ชิด พวกเขาสังเกตเห็นว่าร่างของท่านเริ่มสั่นเทาและมีเหงื่อผุดขึ้นทั่วใบหน้า ท่านกำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่ร้ายกาจมาก เราต้องช่วยท่าน ชายชราทั้งสองเริ่มสวดมนต์ส่งพลังบุญไปช่วยเหลือพระปรีชา จ๋องจับมือของพระปรีชาไว้แน่น พยายามส่งกำลังใจให้ท่าน ที่หมู่บ้านผีปอบ การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป พระปรีชารู้สึกถึงพลังที่ส่งมาจากพวกพ้องของท่าน ทำให้ท่านมีกำลังใจมากขึ้น ท่านรวบรวมพลังทั้งหมดที่มี เปล่งเสียงสวดมนต์บทสุดท้าย ด้วยพลังแห่งพระรัตนตรัย ขอให้ความชั่วร้ายทั้งปวงจงสลายไป แสงสว่างสีทองพุ่งออกมาจากร่างของพระปรีชา กวาดล้างความชั่วร้ายทั้งหมดในหมู่บ้าน ปอบร้ายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะสลายไปกับอากาศ วิญญาณทั้งหลายค่อยๆสงบลง และเริ่มเห็นแสงสว่างแห่งการหลุดพ้น พระปรีชาใช้เวลาอีก2 วันในการช่วยเหลือวิญญาณทั้งหมดให้ไปสู่สุคติ ก่อนที่ท่านจะรู้สึกว่าพลังของตัวเองกำลังจะหมด ท่านรีบกลับมายังร่างของตัวเองที่หมู่บ้าน เมื่อท่านลืมตาขึ้น ท่านเห็นใบหน้าที่เปื้อนน้ำตาด้วยความดีใจของจ๋องและนักพรต สำเร็จแล้ว บาปอาถรรพ์ของหมู่บ้านปอบแห่งนั้นได้ถูกชำระล้างจนหมดสิ้น ท่านได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เป็นการล้างบางบาปอาถรรพ์ที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยมีมา พระปรีชายิ้มอย่างอ่อนโยน แม้ร่างกายจะอ่อนล้า แต่ดวงตาของท่านเปี่ยมไปด้วยความสุขและความสงบ ท่านรู้ว่าภารกิจของท่านได้สำเร็จลุล่วงแล้ว และวิญญาณทั้งหลายได้พบกับความสงบสุขในที่สุด นี่คือจุดจบของการล้างบางบาปอาถรรพ์หมู่บ้านผีปอบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานพระปรีชา ผู้ล้างบาปอาถรรพ์ที่จะถูกเล่าขานสืบต่อไปอีกนานแสนนาน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรื่องราวของพระปรีชาตลอดมา มีใครอยากรับชมเรื่องราวของท่านต่ออีกไหมครับ มา Comment บอกกันได้นะครับ ถ้ามีคนรอรับชมเยอะ ทางเราจะทำเรื่องราวภาคต่อไปของพระปรีชาและจ๋องให้ได้รับชมกันอีกแน่นอนครับ มา Comment กันเยอะๆไว้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ